เอาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Hirokata นะฮะ วันนี้ จบ สำหรับภาคที่หนึ่ง เรามาต่อกับภาคที่สองกับเกม One Night at Flumpty's สอง นั่นเอง แน่นอนอย่างที่บอกไปเป็นแฟนเกมของ ฟานาฟ นะฮะ แน่นอนว่าว่าภาคภาคแรกเนี่ยฮะ เราเอาตัวรอดได้โดยที่ไม่ตายเลยนะฮะ ภาคนี้ผมจะรอดเหมือนภาคที่แล้วหรือเปล่า แล้วเกมนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ เราไปเริ่มกันเลยฮะ เอาตัวรอดให้ถึงหกโมงเช้า ก็มันมีคืนเดียวเนาะ ผมว่าความยากมันเพิ่มขึ้นทีละชั่วโมง อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ปิดช่องระบายอากาศ มีปิด มีปิดไฟอะ โอ้โอ มาไวจังเลยนะน้องไข่ เนาะ เรามาอยู่กับ น้องไข่และน้องเหลี่ยม ปิดกล้องอย่างนี้อีกแล้วนะฮะ มันไม่มีประตูปิดเหมือนภาคก่อนๆ และมันไม่มีไอ มันไม่มีไอพลังงานที่เราใช้ คือภาคนี้เราไม่ใช้พลังงานเลย เอ้ย มีไง มี มีแบต แล็ปท็อปแบตเตอรี่ อ๋อ เปิดกล้องแต่ละครั้งมากินไฟด้านซ้ายเห็นปะ เห็นปะ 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 อันนี้อะไรปิดไฟเหรอ อุ้ย เงียบเลย ผมว่าวิธีการรับมือน่าจะเปลี่ยนไป มาเป็นการปิดไฟแทนนะ ใช่ ผมว่าจะเป็นการปิดไฟ แล้วประตูมันไม่มีเหรอ มันจะมายังไงอะ เดินผ่านห้องเหรอ เดินเข้ามาในห้องเหรอ ดูมีน้องหมูอะ โอ้โห ถูกควักไส้ น่ากลัวมาก มีอะไรเลอะ มีหัวเสือ มีเทป มีไก่ย่างห้าดาว มีปลาวาฬ มีกระเป๋า มีหัวเฟรดดี้ มีรูปแมว ปิดไฟก่อน ปิดไฟเราไม่สามารถใช้ กล้องได้ โอเค ตีหนึ่งแล้วยังไม่มีตัวอะไรมานะฮะ โอเค เอาจริงดิ เฮ้ย นี่เหรอ โอ้ย ทัน สีม่วง แปลว่าช่องระบายอากาศสีม่วง โอเค ตีหนึ่งแล้วทุกคน โอ้โอ้โอ้มันอยู่ด้วยกันสองสองตัวเลยทั้งน้องไข่และน้องเหลี่ยม และเหมือนภาคนี้ผมจะเห็นเหมือนเป็นนก ใช่ตัวนี้ปะ เรามีตัวรับมือตัวใหม่อะน้องนกฮูก มันบินมาทางช่องนี้แน่ๆ โอ๊ย โอ๊ย มันซ่าๆ มันกำลังจะมาใช่ไหม กูปิดไฟรอละ มี sound ที่ไม่ปกติมา สามารถปิดช่องระหว่างที่ไฟดับได้ เปิดเถอะ โอเค ไอ้ ไอเหลี่ยมอยู่ห้องนี้ แย่แล้วทุกคน ทำยังไงดี เออ เดี๋ยวนะ มาจากสีม่วง นั่นไง อ่าฮะผมรู้วิธีการรับมือน้องแล้ว น่าจะง่ายขึ้นนะฮะ เฮ้ย ไอ้ยา อุ้ย น่ากลัวกว่าเดิมมาก เอาจริงดิ โผล่มันโผล่มาในห้องดื้อๆเลยอ่ะ อ๋อไอ้ด้านด้านขวามีค่าความกลัวอยู่ ใช่ปะเนี่ยนี่เนี่ยค่าความกลัวจะปิดทำไมต้อง เช็คห้องกลางว่าแล้ว น่ะ ผมเดาถูกมันเป็นช่องแดงว่าแล้วเชียว <laughs> โอเค น่าจะง่ายขึ้นแล้ว ผมเข้าใจระบบแล้วทุกคน นี่ไง มันมีหลอดความกลัวอยู่ด้านซ้ายนะไอ้ด้านขวา ด้านซ้ายเป็น ไอหมีไปไหน ไอโอ้ไอไข่อยู่ตรงนู้น เฮ้ย มันไปแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อมันมีอันนี้อยู่ เวลาปะ เวลานับถอยหลัง โอเค มึงทำกูระแวงเลยเกมนี้ เข้าใจไหม โอ้ ไข่อยู่ฝั่งซ้าย เหลี่ยมอยู่ฝั่งขวา นี่ไง โอเค มันนับถอยหลังอยู่ฮะ ไอตัวตลก อะไรอะนับถอยหลัง ถ้าถึงศูนย์มันจะมาใช่ไหม ผมว่ามันไม่ปกติแล้วเกมเนี้ย โอ้ โอ้ โอ้ยอ้าอะไรวะ สีแดง เดาถูก อยากรู้อะถ้าไอหลอดฝั่ง โอ้ โอ้ อะไรอะอ๋อกด continue กดทำไม กดแล้วได้อะไร ไอไข่อะเฮ้ยเฮ้ย Game over easy กูตายครั้งแรกอะโอ้ มึงมาแบบไม่ให้กูเตรียมตัวอะไรเลย โอ้ ลืมดูไอ้ตัวตลกปะวะ โอ้ภาคนี้ยากนะ โอ้โหมี high มี high mode ด้วยนะ นี่ easy นะทุกคน โอเค เราจะเริ่มอีกรอบ เอาชีวิตรอดให้ถึงหกโมงเช้านะจ๊ะ แย่มากๆ ปิดไม่ฟัง มีปัญหาอะไรปะ ไอ้ไข่มันบังนกฮูกอะ โอเค เท่าที่รู้นะ มันหลับอยู่ใช่ปะ อ๋อตัวตลกมันหลับอยู่ ว่าอยู่ว่ามันมีไอ้ช่องนั้นมันรูตัวตลกว่าแล้วทีเดียว หวัดดีฉันแค่มาดูนายเท่านั้นเองนี่ไงมาอยู่ด้วยกัน กับน้องเหลี่ยม ว่าแต่นกฮูกอะนกฮูกหลับอยู่ฮะ ไอห้องซ้ายมันมีไอหลายตาอีกแล้วอะหลายตาผมยังไม่เคยเจอนะ โดนแค่ ไอตัวตลกจัดการ โอ้มันมาไวมากไอตัวตลกอะ เนี่ยดูดิ แย่มากๆพาร์ทภาคนี้แย่มากๆแย่ที่สุดอุ๊ย น้องนกฮูกลืมตา น้องนกฮูกลืมตาทุกคน โอ้โอ ห้องขวามีไข่ห้องซ้ายมีตัวเหลี่ยมนะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เที่ยงคืน ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอเค ไอไข่ไปแล้วฮะ มันอยู่ที่ไหน อ๋อ ว่าแล้ว สีฟ้าปิด ป้าบเป็นไง easy โอเค ไอไข่กำลังไปหาเราฮะไอไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยมกำลังไปหาเราไอไข่อยู่ฝั่งนู้นเข้าใจละ ตีหนึ่งแล้วฮะ ตีหนึ่งเราเจอแค่สามตัวนี้ ยังไม่มีอะไรใช่ไหมมันอยู่ด้วยกันนะฝั่งซ้ายเลย ไอ ไอเหลี่ยมมันไปตรงกลางละ ไอห้องบนฝานี่อย่าไปสนใจ เพราะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคไอไข่อยู่ฝั่งนี้ มันไปละ ไปไหนวะ มันไปไหนวะ โอเคมันอยู่ห้องกลางอะ เฮ้ยไอเหี้ย นกฮูกปิด โอ้ ไอเพลงนี่มันก็ รื่นเริงเหลือเกินโอเค ไอไข่อยู่ห้องซ้าย ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมมายัง ไอเหลี่ยม เพลงก็จะโรแมนติกไปไหนบอกเลย เพลงโรแมนติกกับเกมนี้มันไม่เข้ากันเลยอะบอกตรงๆนะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว จ้าเอ๋สวัสดีจ้า โอเคขณะนี้ โอ้โอ้ย ไปขอบคุณครับ สีฟ้า ปิด โอเค ปิดไฟทำไมก่อน ไอ้ ว่าแล้วมึงมาอีกแล้วนะ โอ้ย ไอ้นี่มา ไอ้ตัวตลกมา ชัดเจน เอ้ยแต่ครั้งนี้มาดี โอ้ยหกร้อยเหรอ หกร้อยที่ว่านี่คืออะไร โอ้มาอยู่ด้วยกันสามคนเลยอ่ะ นี่ไงมันมีเวลาถอยหลังอยู่สาม สอง สอง โอ้ไปแล้ว สีฟ้า โอเค รอ นั่นไง ผมเตรียมตัวมาดี ไปสักที โอเคมันไม่อยู่สองฝั่งเลย มันอยู่ไหนกัน สะดวกขึ้นมากเลยนะไอ้ที่ไอ้ปุ่มตรงกลางนี้เราไม่จำเป็นต้องกด เนี่ย ชึบชึบ ว่าแต่นางอยู่ตรงไหนนะ ไอ้ไข่ตรงไหน นกโอเคสีม่วง โอเคง่ายเลย ง่ายเลยดูช่องอากาศง่ายเลย ปิดไฟรอ เปิดไฟ เมื่อกี้เห็นซ่าซ่าก็ตกใจนึกว่าตัวอะไร ไอ้ตัวตลกจะมาอีกแล้วฮะทุกคน เตรียมตัว เฮ้ยดูช่องอากาศดิ ปิดไฟรอตาบ <laughs> มา ตัวตลกอุ้ยโอ้โหมึงมาสองตัวติดเลยเหรอ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน มาคอมโบกันเลยอ่ะ โอเคสีแดงปิด ป้าบ ปิดไฟทำไม ชอบปิดไฟอะเราอ่ะโอเค โอ้ย อีกประมาณพันสามกว่าวิแต่มันนับเร็วกว่ามาก โอเคผมเข้าใจแล้วไอตัวไอตัวที่มันโผล่มาในหน้าจอกด continue เอ้ยเออกด cancel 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 กดผิดขอโทษครับ อุ้ย อุ้ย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 มันแปลกๆแล้วอุ้ย อุ้ย ไอไข่ ไอเหลี่ยมจะมาไหม โอเค ตัวตลกสี่ร้อย เต็มตัวสี่ร้อย เช็ค cancel สองร้อย ไปแล้ว ปิดไฟรอ บึ้มนั่นไง <laughs> ไม่ได้แอมผมร็อก นกไม่อยู่ สีแดงไม่ต้องเปิด ง่าย ง่ายเลย ง่ายเลยจ้ะ โอ้พันสี่ ไอตัวตลกนี่มันจะมาตามเวลาของมันเรื่อยๆ ง่ายเลยครับทุกคน น่า อยู่ด้วยกัน แต่ครั้งภาคนี้เท่าที่ผมจำได้อีแรคคูนมันหายไปไหน อ้าว โอ๊ย เออ เออ โทษที ไอ ไอเมื่อกี้ผมลืมตกใจ ลืมตกใจ ทำไมอ่ะ ทำไมอยู่ก็ลืมตกใจ โอ้ cancel ขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกให้ผม cancel สีแดงไม่ต้องเปิด ขอบคุณครับ ไอไข่ ไข่ขวาเหลี่ยมซ้าย กลับมาแล้ว อุ้ย ไอตัว ตัวอะไรอ่ะ ไอตัวหลายตาปะ ไอไข่อยู่ด้วยกันนะ แย่แล้ว เฮ้ย อ๋อใช้นานไป มี โอ้ไม่ชาร์จจริงด้วยอะ ขอโทษ ขอโทษครับ นี่ไง มีชาร์จแท็บเล็ตด้วย ถ้าเราใช้นานเกินไป สีม่วง ขอบคุณครับ ปิดไฟทำไมก่อน แย่แล้วฮะ เฮ้ย ไอ ไอหลายตาไปแล้ว หลายตาไปแล้วฮะ หลายตาอยู่ห้องซ้ายอะ โอ้ย เปิดกล้องกลับไปใครจะปิดไฟไม่ได้จะเปิดกล้อง จบ โอเค โอ้ย โอ้ยวันภาคนี้บอกเลยว่ายากนะช่วงช่วงประมาณตีสี่ตีห้าตรงนี้ยากที่สุดเลย ตัวตลกพอรับมือได้แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ไปเช็คมันบ่อยๆเราก็ไม่รู้เวลามันออก ไอตัว ไอตัวเหลี่ยมคือมันมามันมันมาแบบ มาแบบพึบเลยอ่ะแต่ไอตัวไอไอไข่อ่ะมันจะปิดตาก่อนซึ่งเราจะปิดไฟทัน ไอนกฮูกง่ายอยู่แล้วแต่ที่ยากก็คือไอตัวไอ ไอตัวไอเนี่ยแหละ ไอตัวตลกอ่ะ ต้องดูเวลาตลอด ตัวตลกไอตัวหลายตาตัวหลายตาผมเจอแล้วผมตายเลยไม่รู้เพราะอะไร หรือว่าผมอาจจะปิดไฟไม่ทันก็ได้นะสำหรับวันนี้โอเคพอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้ต่อกับ เกมนี้ผมจะเอาคืนให้ได้ฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs>